นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอท คอม ท่านจะได้สปอตตัวจริงหลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้วขอบคุณครับ
จิตสำนึกใต้จิตสำนึก อยู่ในส่วนลึกของความเป็นคน มัวแต่โกงกินจะสิ้นชาติสิ้นชนแผ่นดินปีปนผู้คนก็บรรลัย
หยุดแช่แข็งลาดสวายทีมลาดสวายก้าวหน้าขอเปลี่ยนแปลงไม่เปลี่ยนก็อยู่อย่างเดิมวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนี้อยากเห็นการทำงานที่ดีเป็นระบบอยากได้คนทำงานโปรดไว้วางใจและช่วยกันสนับสนุนเลือกนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองลาดสวายคนใหม่เลือกนายชินภัทรสื่อกระแสเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งอดีตผู้อำนวยการสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินจังหวัดปทุมธานีเป็นคนดีมีความรู้ความสามารถขออาสารับใช้พ่อแม่พี่น้องเป็นปากเป็นเสียงให้ท่านพร้อมทำงานทันทีมีทุกข์ร่วมปรึกษามีปัญหาร่วมแก้ไขเลือกนายชินภัทรสื่อกระแสเป็นนายกเทศมนตรีกาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเข้าคูหาเลือกนายกเทศมนตรีบัตรสีม่วงกาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งพร้อมทีมผู้สมัครสททีมลาดสวายก้าวหน้ากาเบอร์หนึ่งถึงหกยกทีมกาเบอร์หนึ่งถึงหกยกทีมเข้าคูหาเลือกสทบัตรสีชมพูกาเบอร์หนึ่งถึงหกยกทีมกาเบอร์หนึ่งถึงหกยกทีมกาเบอร์หนึ่งถึงหกยกทีม
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิดดอท คอม
บ้านเมืองจะรุ่งเรืองอย่างไร ถ้าหากคนไทย ยังไม่หยุดโกงประเทศชาติคงถอยหลังถอยลงขาดความมั่นคงขาดคนพัฒนา หยุดเถิดหนอหยุดโกงเสียที บ้านนี้เมืองนี้จะได้ก้าวหน้า ทั้งภาครัฐภาคชาวประชา อยู่อย่างพอเพียงเพียงหยุดโกงหยุดกิน
ยึดมั่นคุณธรรมพร้อมเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงอุดมการณ์แน่วแน่พร้อมเข้าแก้ไขปัญหาพัฒนาเทศบาลเมืองลาดสวายตั้งใจจริงไม่ทิ้งปัญหาขออาสาพัฒนาเทศบาลเมืองลาดสวายเลือกนายชินภัทรสื่อกระแสเป็นนายกเทศมนตรีคนใหม่กา
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิดดอทคอม
เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเข้าคูหาเลือกนายกเทศมนตรีบัตรสีม่วงกาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งพร้อมทีมผู้สมัครสททีมลาดสวายก้าวหน้ากาเบอร์หนึ่งถึงหกยกทีมกาเบอร์หนึ่งถึงหกยกทีมเข้าคูหาเลือกสทบัตรสีชมพูกาเบอร์หนึ่งถึงหกยกทีมกาเบอร์หนึ่งถึงหกยกทีมกาเบอร์หนึ่งถึงหกยกทีม
ถึงเวลารวมบูรณาการร่ว แข่งขันกันทุกท้องถิ่น ซื่อสัตย์สุจริตต่อแผ่นดินที่อาศัยอยู่กินมาแต่บรรพชนจิตสำนึกใต้จิตสำนึก อยู่ในส่วนลึกของความเป็นคนมัวแต่โกงกินจะสิ้นชาติสิ้นชนแผ่นดินปีปนผู้คนก็บรรลัย
ลาดสวายจะสดใสถ้าร่วมใจกันเปลี่ยนแปลงเลือกตั้งครั้งนี้ชินภัทรทุ่มเทสุดหัวใจเพื่อรับใช้ลาดสวายพร้อมเป็นคนของประชาชนเพื่อประชาชนหัวใจคือพี่น้องประชาชนเท่านั้นไม่ทำงานแบบเดิมๆเน้นเพิ่มเติมวิสัยทัศน์ปลุกการมีส่วนร่วมของประชาชนเลือกนายชินภัทรสื่อกระแสเป็นนายกเทศมนตรีคนใหม่กาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเข้าคูหาเลือกนายกเทศมนตรีบัตรสีม่วงกาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งพร้อมทีมผู้สมัครสททีมลาดสวายก้าวหน้ากาเบอร์หนึ่งถึงหกยกทีมกาเบอร์หนึ่งถึงหกยกทีมเข้าคูหาเลือกสทบัตรสีชมพูกาเบอร์หนึ่งถึงหกยกทีมกาเบอร์หนึ่งถึงหก
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด
ยกทีม
ดอทคอม
กาเบอร์หนึ่งถึงหกยกทีมมีประสบการณ์ในการทำงานท้องถิ่นทำงานติดดินรู้งานรู้หน้าที่รู้พื้นที่มีประสบการณ์บริหารงานเป็นเน้นการพัฒนาที่ยึดประชาชนเป็นศูนย์กลางพร้อมสานต่อทุกการพัฒนาเพื่อสร้างเมืองลาดสวายให้ก้าวหน้าอย่างมีทิศทาง
คุณธรรมบวกจริยธรรมเป็นสิ่งชี้นำแห่งความเป็นคน สร้างความดีอย่ามีจิตช่อชนจะยากดีมีจนรักศักดิ์ศรีย่อมดีกว่าตามกระแสบริโภคนิยมคุณเห็นไหมสังคมมันย่ำแย่ต่ำตา คืนปล่อยไว้เมืองไทยคงหมดท่าเหลือแต่คราบน้ำตาของลูกไทยหลานไทย
เลือกนายชินภัทรสื่อกระแสเป็นนายกเทศมนตรีคนใหม่กาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเข้าคูหาเลือกนายกเทศมนตรีบัตรสีม่วงกาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งพร้อมทีมผู้สมัครสททีมลาดสวายก้าวหน้ากาเบอร์หนึ่งถึงหกยกทีมกาเบอร์หนึ่งถึงหกยกทีมเข้าคูหาเลือกสทบัตรสีชมพูกาเบอร์หนึ่งถึงหกยกทีมกาเบอร์หนึ่งถึงหกยกทีมกาเบอร์หนึ่งถึงหกยกทีมมีทุกข์ร่วมปรึกษามีปัญหาร่วมแก้ไขเข้าถึงชุมชนอย่างเข้าใจเอาใจใส่ให้ความสำคัญเพื่อสานต่อทุกการพัฒนาเมืองลาดสวายให้เป็นไปอย่างต่อเนื่องมีทิศทางตรงใจ ตรงความต้องการของชุมชนโปรดเลือกทีมลาดสวายก้าวหน้าทีมงานที่มากด้วยผู้มีประสบการณ์ทำงานจริงไม่ทิ้งประชาชนพร้อมทำงานทันทีเลือกนายชินภัทรสื่อกระแสเป็นนายกเทศมนตรีคนใหม่กาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเข้าคูหาเลือกนายกเทศมนตรีบัตรสีม่วงกาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งพร้อมทีมผู้สมัครสททีมลาดสวายก้าวหน้ากาเบอร์หนึ่งถึงหกยกทีมกาเบอร์หนึ่งถึงหกยกทีมเข้าคูหาเลือกสทบัตรสีชมพูกาเบอร์หนึ่งถึงหกยกทีมกาเบอร์หนึ่งถึงหกยกทีมกาเบอร์หนึ่งถึงหกยกทีมทีมงานพร้อมทำหน้าที่พัฒนาเมืองลาดสวายเพื่อความอยู่ดีมีสุขของชาวลาดสวายทุกคน
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิดดอทคอม
ช่วยกันคิดอย่าให้ถึงวันนั้น ร่วมผลักดันทุจริตให้สิ้นไป จะวันนี้หรือว่าวันไหนไหนถ้าสื่อต้องโปร่งใสเมืองไทยจะสมบูรณ์
อย่าลืมวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาขอเชิญพี่น้องผู้รักประชาธิปไตยสวมหน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างทางสังคมเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า และเตรียมความปลอดภัยของตนไปเลือกตั้งนายกเทศมนตรีและสมาชิกสภาเทศบาลเมืองลาดสวายเสียเวลามาเลือกตั้ง สามสิบ นาทีดีกว่าต้องทนไปอีก สี่ ปีเลือกคนทำงานเลือกทีมไม่ซื้อเสียงเลือกลาดสวายก้าวหน้าหนึ่งเสียงเปลี่ยนลาดสวายได้เลือกคนดีเลือกทีมงานเด่นเลือกนายชินภัทรสื่อกระแส
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด ดอทคอม
เป็นนายกเทศมนตรีคนใหม่กาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเข้าคูหาเลือกนายกเทศมนตรีบัตรสีม่วงกาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งพร้อมทีมผู้สมัครสททีมลาดสวายก้าวหน้ากาเบอร์หนึ่งถึงหกยกทีมกาเบอร์หนึ่งถึงหกยกทีมเข้าคูหาเลือกสทบัตรสีชมพูกาเบอร์หนึ่งถึงหกยกทีมกาเบอร์หนึ่งถึงหกยกทีมกาเบอร์หนึ่งถึงหกยกทีม
จิตสำนึกใต้จิตสำนึก อยู่ในส่วนลึกของความเป็นคนมัวแต่โกงกินจะสิ้นชาติสิ้นชนแผ่นดินปีปนผู้คนก็บรรลัยช่วยกันคิดอย่าให้ถึงวันนั้น ร่วมผลักดันทุจริตให้สิ้นไป จะวันนี้หรือว่าวันไหนไหนถ้าสื่อต้องโปร่งใสเมืองไทยจะสม รักประเทศไทย เลิกไปเลยเรื่องทุจริต เอาหยุดโกงหยุดคิดทุจริตบ้านเมืองจะวอดวาย จำไว้ให้ขึ้นใจ